พี่วัดค่ะมาถึงเรื่องราวดีๆก่อนค่ะ
อ่ะ
เปิดเลิกด้วยแบบว่าล่าสุดก็ได้มีการสรุปเกี่ยวกับเรื่อง
เดี๋ยวนะ
engagement ออกมาเนาะ
โอเคฮะ
อ่าแล้วกันว่า Miss Grand เนี่ยก็คือเป็นที่พูดถึงเป็นระดับต้นๆของประเทศเลยเป็นไงบ้างคะ
ครับ ฮะ เอาจริงๆค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะฮะไม่มีใครเถียงตัวเลขได้หรอกครับยังไงก็เป็นอ่าเป็นหลักฐานที่ประจักษ์อย่างปีของอุ้มอ่ะก็ประมาณห้าสิบล้าน
อืม
นะครับอ่าอย่างวันที่อิงฟ้าเล่นคอนเสิร์ตก็ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ล้าน
อืม
นะฮะเราก็มีความหวังแล้วเรามีความตั้งใจกับเราเราแข่งกับตัวเราเองอย่างในปีหน้าเนี่ยผมก็คิดว่า ใจผมอยากได้ร้อยล้านซึ่งผมเองก็ต้องตั้งธงเอาไว้แล้วก็ต้องพยายามเล่นกับกระแสโซเชียลให้มากที่สุดแล้วก็ต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาติดตามเราให้เยอะที่สุดนะฮะนี่เป็นเรื่องปกติที่เราทำทำงานแล้วเราก็ ต้องทำธุรกิจที่อยู่บนโซเชียลอยู่แล้วครับ
อืมพี่วัดค่ะกับเรื่องเกี่ยวกับ T-pop ตอนเนี้ยบางคนก็จะมองว่าเราจะไปได้แบบเหมือนตอนเป็นเราไป X กับหมอลำหรือเปล่า
อ่า คือ ตอนนี้กำลังคุยงานกับทางฝั่งเกาหลีอยู่นะฮะแต่ยังขออนุญาตไม่บอกว่าอ่าเป็นใครนะฮะเราก็คาดหวังว่าเราอยากจะได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันจะแรงหรือเปล่านะฮะกำลังเจรจากันอยู่แต่ว่าถามว่าไปไหมเราก็มั่นใจนะครับว่าเราน่าจะไปได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบอุ๊ย
อืม อืม
เป็นแบบสตาร์ดวงใหญ่แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็พยายามเท เต็มหน้าตักของเราเท่าที่เราจะเทได้นะครับแล้วก็มี connection อะไรของเราก็พยายามทำเต็มที่ ซึ่งในขณะนี้เราก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นกับทางค่ายบางค่ายที่เป็นของจีนด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็ภาวนานะครับว่า อะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถึงเวลาของมันน่ะมันจะแบบผ่านมาให้เราได้รู้สึกแล้วเราก็พยายามมันก็น่าจะประสบความสำเร็จได้แต่จงมั่นใจนะครับว่า สิ่งที่เราจะ produce ทั้งหมดเนี่ย เราจะพยายามสร้าง นะฮะศิลปินให้ได้คำว่าศิลปินไม่ได้มีเพียงแค่ว่าเอ้ย มาไลฟ์ขายของออกงานโชว์ตัวหรือเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์เราอยากจะตะลอนไปตามที่ต่างๆใน ในแถบทวีปเอเชียอย่างน้อยที่เราอยากทำเพราะเราเห็นว่าคนไทยเองเนี่ยก็มีความสามารถเพียงแค่ว่าขาดการผลักดันแล้วก็ขาดผู้สนับสนุนจริงๆครับก็ขอเป็นกำลังใจแต่ถามว่าทำไหมทำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ประสบความสำเร็จหรือไม่ตอบไม่ได้แต่อย่างไงก็แล้วแต่เราจะทำเต็มที่ครับ
อืม
พี่ณวัฒน์ครับ
ค่ะ
เราเราจะทิ้งหมอลำไปหรือเปล่าครับ เพราะว่าทุกคนก็มองว่าแกน
หมอลำ หมอลำอ่ะไม่อยากทิ้งเลยรักมากเลยส่วนตัวชอบหมอลำเพราะว่าตั้งแต่ไม่ดูหมอลำไม่รู้จักหมอลำจนไปทำหมอลำแล้วจนชอบ อย่างไรก็แล้วแต่หมอลำอาจจะกลับมาสัก episode หนึ่งก็ได้หรือไม่ก็อาจจะมีการแสดงสัก weekend ศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยร่วมกับอิงฟ้าหรือใครก็แล้วแต่เป็นไปได้แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือ คิวหมอลำหายากมาก ปัญหาคือคิวหมอลำอย่างระเบียบวาทศิลป์เนี่ยต้องขอบคุณพี่เอสที่แบบ มีการสัมภาษณ์แล้วพูดถึงเราเราขอบคุณจริงๆว่าหมอลำเนี่ยฟื้นคืนชีพจากมิสแกรนด์ต้องยอมรับครับว่า เราเองเราคิดโจทย์ตอนแรกเราดูถูกถูกคนดูถูกว่าโอ๊ยโอ้โหเป็นเวทีไม้กระดานเล่นร้องเพลงหมอลำยิ่งราคาถูกแต่ในปัจจุบันเนี่ยอย่างน้อยผมก็ช่วยทำให้หมอลำทุกวงเนี่ย คิวแน่นกันทั้งปีนะฮะจน Music Festival ที่เขาใหญ่อย่างเงี้ยพี่เขาก็มาดูงานหมอลำเราสองสามรอบแล้วก็ผมก็เป็นคนลากจูงให้ไปพบปะกันจนในที่สุดก็ไปสู่เขาใหญ่ผมก็ถือว่าเป็น mechanic ส่วนหนึ่งซึ่งผมไม่ทิ้งอยู่แล้วครับหมอลำหมอลำดูเมื่อไหร่อ่ะ จิตใจเราก็เตลิดถูกไหมฮะจากจากไม่ไม่รู้สึกอยากจะเต้นก็เต้นจากไม่รู้สึกว่าอยากร้องตามขับรถกลับบ้านก็ร้องตามเพลงเมื่อสักครู่นี้มันมีมนต์เสน่ห์มากไม่ทิ้งครับแต่ไม่ได้เป็นโจทย์ในปีนี้ครับ
เรากลัวไหมว่า T-Pop มันจะไปไม่ถึงอย่างที่เราตั้งใจไว้อะพี่โน
เอ่อพูดตรงๆกลัวไหมก็ตอบตามตรงว่ากลัวเพราะผมเป็นคนจริงๆอ่ะก็คือแบบถามว่ากลัวไหมกลัวสิสิ่งที่เราไม่มีอย่างหนึ่งก็คือ ความทันสมัยทางด้านเนื้อร้องและดนตรีซึ่งเรารู้ว่าจุดบอดของเราคืออะไรเพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้นะก็ฝากประชาสัมพันธ์เลยว่า ผมอ่ะกำลังอยากตามหาเด็กรุ่นใหม่ ที่มีความสามารถและอยาก challenge ตัวเองอ่ะ มามามาเปิดอีกแผนกหนึ่งเลยก็ได้ลองผิดลองถูกด้วยกันนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เพลงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วเพลงดังในระดับโลกอ่ะมันไม่ได้เกิดจากนักแต่งเพลงที่เคยมีชื่อเสียงหรือมี background มาก่อนแต่มันคือ ความใหม่และความฟลุกผสมผสานกันเฮ้ยมันใหม่มาแล้วมันโดนใจมันก็สามารถไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะร่วมงานกับแกรนในสาขาเนี้ย นะฮะเราได้คุยกันแล้วว่าเออเราจะเปิดรับคนเพื่อจะมา recruit คนจนเจอคนที่สามารถที่จะเป็น backup ให้กับทีมได้นะฮะแบบถาวรนะฮะ
แบบนี้เราจะ
หรือว่าจะเปิดเป็นค่ายเพลงไปเลยไหมครับพี่ณวัฒน์
เออไม่ไม่อยากเปิดเป็นค่ายเพลงหรอกครับยังไงก็แล้วแต่อ่า Miss Grand International ของเราสามารถทำเพลงได้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องอ่าเปิดใหม่ทำให้มันงงเปล่าๆนะฮะก็พูดง่ายๆว่าภายในภายใต้ของ เอ็ม จี ไอ อ่ะสามารถที่จะ produce อ่าศิลปินแล้วก็ออกเพลงได้ อยากจริงๆนะครับอยากทำ อยากทำเพลงที่มันเป็นสไตล์แบบเป็นสไตล์เพลงสากล ตอนนี้สิ่งที่อยากมากที่สุดเลยคืออยากทำเพลงให้อิงฟ้าเป็นเพลงสากลไม่ได้อยากทำเพลงไทย เพราะฉะนั้นหลายคนบอกทำไมไม่ออกเพลงให้อิงฟ้าเป็นเพลงไทยสักเพลงหนึ่งตอนนี้ผมอยากได้เพลงสากลนะฮะแล้วก็อยากได้คนที่เก่งๆอย่างสมมติผมไปดูนะฮะต้องให้เครดิตอย่างเจฟซาเตอร์อย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แต่งเพลงเก่งและร้องเพลงเก่งแล้วบังเอิญว่าได้มาเล่นกับอิงฟ้าด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะลองสายสัมพันธ์คุยกันว่าคือเขาเป็นเด็กที่แบบมี มีมีวัตถุดิบในตัวเขาแบบที่เรานึกไม่ออกอะ
อืม
เด็กแบบนี้เป็นเด็กที่น่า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 เอามาใช้งานด้วยกันได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเด็กวัยรุ่นที่ตั้งค่ายเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเป็นเจฟนะฮะ ซึ่งเราก็สนใจแบบนี้ที่จะมา X กันแล้วก็พาน้องสู่สากลด้วยกันครับ
พี่วัดค่ะล่าสุดที่พี่วัดได้มีการแชร์ story เนาะเกี่ยวกับการเข้าไปทาง account อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอยากให้เออให้พี่วัดช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เหมือนไปแฮ็ก ข้อมูล
ก็เผอิญว่าเขา ส่ง message มาใน inbox ว่าให้เราช่วยกด แสดงตัวตนให้กับเขา ในการยืนยันว่าบัญชีนี้จะเป็นบัญชีที่ถูกต้องของเรา เสร็จเรียบร้อยถ้าไม่กดภายใน สาม ชั่วโมง การมองเห็นจะลดลงเรื่อยๆ จนถึง หก ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นจะถูกปิดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้กดคือกดกดแบบ accept คือกดยอมรับ ทีนี้กดยอมรับเขายังเพิ่มเติมด้วยว่ายอมรับโดยที่ให้เขานะเข้าไปบริหารจัดการได้ complete ก็คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมจะมีแอดมินนะฮะกับคนที่เข้าถึงกับคนที่เข้าถึงมีอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีหลายเลเวลซึ่งเขาต้องการเลเวลสุดท้าย แล้วเขาใช้รูปใช้อะไรทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับใช่หมดเลย แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ ของ Facebook ด้วย ก็เลยให้แผนก ไอ ที เขาเข้าไปดูอย่าห้ามคนจับนะห้ามแตะแล้วก็ให้ไปดูก็ปรากฏว่ามีการส่งมาเพื่อจะขอเข้ามาบริหาร ก็พูดง่ายๆว่าคนไม่หวังดี แต่ผมก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็คือจะปิดเพจผมนะฮะหรือไม่จะดีด follower ทิ้งก็ได้ทำได้ทุกอย่างลบโพสต์ลบได้หมดเลยให้กระทั่งปิดเพจก็ได้นะครับโชคดีที่เราไหวตัวทันแล้วเราก็ ปฏิเสธไปแล้วเราก็แคปไว้เป็นหลักฐานครับ
อืมอันนี้อันนี้พี่วัดได้มี
นะ
พอรู้ไหม
การตามสืบไหมคะว่ามันมันเป็นยังไง
เอ่อก็ให้เขาสืบดูเขาก็บอกว่า locate อะอยู่ในประเทศไทยรู้แค่นี้
อ๋อ
เป็น locate ได้แต่ว่าเป็นอย่างอื่นไม่รู้เลยเพราะว่าเข้าไปไม่กล้ากดต่อเพราะว่าถ้าเข้ากดไปเนี่ยกลัวว่าจะติด กลัวจะกลัวว่าจะติดพันในข้อมูลนะฮะแต่ว่าเปิดเข้าไป information ให้เขาไปสแกนดูเนี่ย แค่ locate ในประเทศไทยรู้แค่นี้นะครับก็เลยอ่าก็เลยไม่ไม่ได้เข้าไปยุ่งด้วยก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผมไม่รู้นะฮะว่าศัตรูคือใครบ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย อ่าผมคิดว่ามันไม่รู้วัตถุประสงค์อะไรอ่ะโอเคแน่นอนไม่หวังดีอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะเอาเป็นว่านะฮะทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองแล้วกันอยากจะเจริญก็หาวิธีการทำมาหากินให้มันสุจริตไม่ว่าใครก็แล้วแต่ผมไม่ได้ว่าใครนะครับใครที่คิดทำแบบนี้นะฮะก็ ก็ ทำได้ครับไม่เป็นไรฮะถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้แล้วคุณมีความสุขก็ทำไปแต่จำไว้เลยนะว่าความเจริญจะไม่มาหาคุณเพราะว่ากว่าเราจะได้ follower มานะฮะอย่างที่เขาจะเข้ามาเนี่ยก็ประมาณหกล้าน นะฮะหกล้านกว่าเราจะได้มานะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะฮะกว่าเราจะได้มาด้วยออร์แกนิกย้ำนะฮะของเราไม่เคยซื้อคนเข้ามาติดตามนะฮะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจในสิ่งที่เราออร์แกนิกมากทุกคนก็อยากได้ทุกคนก็อยากทำลายเราก็ฝากไว้นิดนึงนะครับว่า ทางที่ดีก็ไม่ต้องมายุ่งกับเราถ้าคนคนนั้นฟังภาษาไทยผมรู้เรื่องครับ
แบบนี้จะดำเนินคดีเลยไหมคะพี่ณวัฒน์
ไม่ดำเนินคดีให้เสียเวลาเพราะว่ามีอีกหลายเรื่องที่เราคิดว่า เอ่อมันไร้สาระแล้วเราก็ไม่อยากยุ่งด้วยเท่าไหร่ฮะครับ
คือเป็นครั้งแรกเลยไหมครับพี่ณวัฒน์ที่แบบคนเข้ามา
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอครับ ที่เจอแบบนี้ฮะที่เจอแบบนี้คือถ้าถ้าแอดมินมีหลายคน ผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ทุกอย่างมีเพียงแค่สองคน ถ้าเกิดใครกดให้เขาปั๊บเนี่ยเขาลบทิ้งได้เลยนะครับ
อืม
follower เป็นศูนย์เลยนะฮะทันทีเลยลบเพจทิ้งได้เลยฮะซึ่งก็โชคดีไปนะครับ บอกแล้วฮะพระเจ้าต้องเข้าข้างคนดีฮะ
เออ
ต่อไปนี้พี่ณวัฒน์จะรัดกุมมากยิ่งขึ้นไหมคะสำหรับ
โอ้โห ก็คือเราก็เต็มที่เต็มความสามารถแล้วเราก็ส่งถึงลูกน้องเราทุกทุกคนนะฮะแปดสิบกว่าคนว่า ห้ามใครยุ่งเด็ดขาดนะฮะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดก็ตาม นะฮะต้องคุยกันก่อนถ้ามีอะไรผิดปกติ เพราะช่วงนี้ช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพยายามอยู่ทุกอย่างครับ แล้วก็มันมีเรื่องบางเรื่องที่เราเองเราก็ไม่อยากจะพูดนะเราก็พยายามอดทนเอาไว้ครับ
พี่วัดค่ะเมื่อวานลูกสาวได้ตอบไปแล้วกับประเด็นดราม่าอยากฟังจากพี่วัดบ้างค่ะ
โอ้ยจบได้แล้วครับ เอาเขี่ยกระโปรงเหรอครับ
เออ
ผมถามว่าเขี่ยผมเขี่ยไหมผมเคยเขี่ยประจำถ้าใครไปงานมิสแกรนด์นะครับไม่ว่าจะต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ยผู้หญิงหลายๆคนก็จะมีชุดที่ยาว แล้วเวลาเขายืนเขาต้องการความสง่าเขาก็จะเปิดชุดออกมาค่อนข้างเยอะ เวลาเราเข้าไปเนี่ยมันจะถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะห่างกันไม่ได้ มันจะดูแปลกๆมันจะแบบแหว่งๆผมก็จะจะเหยียบปลายผ้าก็จะดูแบบเหมือนไม่ให้ความเคารพ ผมก็จะใช้ขากวาดให้นะครับพยายามเขี่ยออกแล้วก็เดินชิดเข้าไป ผมว่าสิ่งที่อิงฟ้าทำไม่ได้มาอวยพอผมพูดไปอย่างนี้ปั๊บก็มีบางคนว่าอ๋ออิงฟ้าทำอะไรก็ไม่เคยผิดหรอกในสายตาบางอย่างผิด ผมก็เคยมีทำให้เห็นแล้วถูกไหมฮะมันก็เป็นเรื่องว่าผิด เราเคยคุยกันเรื่องอื่นผิดก็คือผิด แต่เรื่องนี้มันจะผิดได้ยังไงในเมื่อชุดเขาก็รัดไปเยอะขนาดนั้นนะฮะเขาจะย่อท่าไหนนะครับและอยู่บนส้นสูงด้วยนะครับอย่างที่สองชุดเขาค่อนข้างเปิดอก จะให้เขาก้มมันก็ดูโป๊แล้ววันนั้นเขาใส่มงกุฎจะให้เขาก้มแบบไหนมงกุฎก็หล่น มันจะยิ่งไปกันใหญ่ ผมว่ามันเป็นการใช้สมองแก้ปัญหา แล้วการแก้ปัญหาโดยการใช้เท้าเขี่ยไม่ได้เขี่ยของสูง ก็เขี่ยแค่ปลายกระโปรงมันก็เหมาะกับเอาเท้าเขี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการจะก้มลงไปหยิบแบบมันเป็นไปไม่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นตัดจบไปได้เลยเรื่องการจะก้ม ถ้าก้มแล้วจะแสดงถึงว่านิสัยดีให้ความเคารพผมว่ามันคนละเรื่องกันนะครับคนเราเคารพกันแต่ผมอะอย่างอิงฟ้ายืนอยู่ถ้าสมมุติว่าเปิดกว้างผมก็ต้องเขี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติในภาวะฉุกเฉินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็จบได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีสาระเลยแล้วก็ผมก็บอกมิสแกรนด์ทุกคนว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็จงใช้ขาเขี่ยต่อไปฮะ
อืม
ไม่ต้องหยุดเขี่ยครับเพราะใครจะก้มอะครับเอาคุณลองจินตนาการชุดราตรีของเขาเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยแทบจะไม่มีที่หายใจแล้วเขาจะก้มยังไงฮะก้มลงไปยังไงเขาย่อยังไงแล้วถ้าเขาจะก้มอย่างนี้ แน่นอนหน้าอกก็ต้องเปิดมากแล้ววันนั้นชุดแบบนี้ด้วยอ่ะหน้าอกไม่เป็นไรแล้วมงกุฎล่ะครับถ้ามงกุฎคว่ำลงมันก็ยิ่งน่าเกลียดเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น เราคุยอะไรกันเราต้องใช้หลักความเป็นจริงอย่าตีความตามที่อยากจะให้เป็นคืออาจจะตีความเพราะความอิจฉาริษยาการอยากใส่ความการอยากเล่นกระแสก็ไม่เป็นไรครับแต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ
พี่วัดแอบงงไหมคะเพราะว่าจริงๆคือมันก็ผ่านมาประมาณสามสี่วันแล้วอยู่ดีก็กลายมาคลิปนี้ก็กลายมาเป็นดราม่าได้
คือ คือ ก็โอ้โหไม่หยุดกันเลยครับแล้วก็เอาไปวงกันก็คือเอางงไหมก็ไม่งงครับ เข้าใจครับ <laughs> ว่าต้องการเล่นอะไรกันนะฮะเราก็ยินดีครับที่จะให้ทุกคนมีความสุขแต่ทุกคนสุดท้ายแล้วต้องมาฟังบ้างนะครับว่าการเคลียร์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องผิดครับ ผมก็เคลียร์แล้วผมก็ยังยืนยันว่าการเคลียร์แบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตอีกไม่ผิดครับเพียงแค่ว่าเป็นอิงฟ้าวราหะเท่านั้นเองครับซึ่งเป็นตัวล่อกระแสได้ดีก็เลยกลายเป็นอ่าเป็นเหยื่อของคนที่แบบอยากจะถล่มนะฮะจริงๆแล้วมันไม่มีใครหรอกครับมันก็มีแค่ แฟนนางงามที่อาจจะอยากเชียร์คนอื่นไม่อยากได้เชียร์เราอะไรก็แค่นี้ผมเข้าใจนะอะไรที่คุณมีความสุขทำเถอะนะครับคุณจะถากถางอะไรเราคุณจะว่าอะไรเราได้หมดทุกอย่างนะครับแฟน support เราแฟนคลับ support เราซื้อของเรานะครับแล้วก็ มาเปย์ให้กับศิลปินเราคุณก็หาว่าแฟนคลับเราโง่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเออคุณพูดได้คุณมีความสุขผมถามว่าเออโง่หรือไม่มีตังค์กันแน่ <laughs> เขาแฟนคลับผมมีตังค์เขาก็ยินดีที่จะจ่ายคือความสุขของเขา เขาได้ของดีอย่าไปดูถูกผู้บริโภคอย่าไปดูถูกคนซื้อของข้อแรก คนซื้อของทุกคนคือคนที่มีสมองและมีสิทธิ์ในการเลือก คุณไม่ได้ซื้อคุณอย่าไปว่าคนที่เขาซื้อว่าเขาเป็นคนโง่ เพราะว่าคนที่กำลังพูดอยู่นะโคตรโง่และไม่มีตังค์ นะฮะนี่คือปมด้อยนะครับต้องไปแก้ปมด้อยตัวเองโดยการหางานทำให้มีตังค์แล้วจะได้ไปซื้อนะครับแล้วก็ข้อที่สองอย่าดูถูกสินค้าอื่นๆ นะครับตราบใดที่คุณไม่ได้มีปัญหากับใครนะฮะคุณไม่เคยได้ลองใช้ คุณอย่าไปตีค่าสินค้าว่าชิ้นนั้นจะราคาต่ำเพราะว่าคุณคิด ชิ้นนั้นราคาต่ำเพราะไม่เอื้อต่อคุณหรือใดๆทั้งสิ้นวาทกรรมแบบนี้เลิกได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แคร์แต่ถ้าเป็นความสุขของคุณเราก็ฟังได้นะครับแต่เราสงสงสารคุณนะแล้วก็อย่าดูถูกคนอื่นนะครับเพราะว่าทุกคำพูดมันไม่ได้พูดดูถูกใครนอกจากตัวคนพูดเท่านั้นครับ
กับ feedback ทางฝั่งกัมพูชาเป็นไงบ้างคะพี่วัด
ไม่มีอะไรครับดีสิครับเพราะว่าใกล้จะประกวดแล้วยังไงเขาก็ออมชอมเราอยู่แล้ว <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับก็ถ้าเกิดคนกัมพูชาดูอยู่อ่ะจริงๆแล้วน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกครับเพียงแค่ว่า คนบางคนเอามาใช้เป็นวัตถุในการที่ขับเคลื่อนนะฮะความเกลียดชังนะฮะหรือความไม่ชอบก็ก็แค่นั้นเองครับแต่ผมมั่นใจนะครับว่ากัมพูชากับไทยแกรนกัมพูชากับแกรนไทยยังไงเราก็รักกันมากอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานร่วมกันแล้วเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะฮะที่กัมพูชาวันที่สองธันวาคมนะครับอ่าที่นากาแลนด์นะครับเป็น theater ใหม่ล่าสุดนะครับก็ฝากชาวกัมพูชามามามาเจอกันได้นะครับทุกคนนะครับเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของอิงฟ้า Live in Cambodia ครับวันที่สองธันวาคมครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ